สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับผมพบพ้อกับโพนป่าไผ่ชาแนลครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ทางช่องโพนป่าไผ่กสิพาพี่น้อง มาเปิดการยืนยันแบบ2ขั้นตอนในมือถือครับพี่น้องครับ บางท่านบางคนก็ คือสิเฮ็ดเป็นแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะแต่ว่า ทางโพนป่าไผ่นี่ก็จะแนะนำอยากแบ่งปันประสบการณ์ครับพี่น้องครับอยากแชร์ความ อันนี้ให้พี่น้อง ได้เบิ่งนำกันได้ฮู้จักนำกันครับ อันดับแรกครับพี่น้องเราก็เข้ามาหน้า Google เลยครับ ในการเปิดการยืนยันแบบ2ขั้นตอนผ่านมือถือ ง่ายๆครับเฮ็ดคราวเดียวแป๊บเดียว กดเข้าไปเลยครับ เห็นรูปโปรไฟล์บ่ครับพี่น้องรูปโปรไฟล์ใน Google เฮานี่ กดเข้าไปครับ แล้วก็มาจัดการบัญชี พอมาหน้านี้แล้วครับพี่น้องเราก็เลื่อนแถบมา ให้มาแถบความปลอดภัยครับกดเข้าไปเลย แล้วก็เลื่อนมาตรง การยืนยันแบบ2ขั้นตอนตรงนี้ ยังปิดอยู่เด้อครับเด้อบ่ทันได้เปิดเนาะ เราก็สิเปิดปฏิบัติการการยืนยันแบบ2ขั้นตอนครับกดเข้าไปเลย พอกดมาแล้วมันก็สิเปลี่ยนหน้ามาให้เฮา ตรงนี้ครับ การยืนยันแบบ2ขั้นตอนเฮาก็อ่านเบิ่ง รายละเอียดก่อนเฮาสิเฮ็ด เฮากดเริ่มต้นใช้งานครับพี่น้อง ตรงนี้ ป้อนรหัสครับรหัสผ่านเมลเฮานี่แหละ ผมก็สิใส่รหัสของผมเข้าไป ถัดไปเลยครับ พอเฮากดแล้วมันก็สิมานี่ การยืนยันแบบ2ขั้นตอน ตรงนี้เฮากดต่อไปครับบัด ถ้าพี่น้องท่านใดสมัครเมลว่าท่านได้ยืนยันทุกเบอร์โทรศัพท์พี่น้องก็ใส่เด้อครับเด้อ เพราะว่า ระบบมันจะส่ง เป็นรหัสมาให้เฮากรอกครับ กรอกในการเปิดการยืนยันแบบ2ขั้นตอนพี่น้องตรงนี้ผมบ่ทันได้ใส่เบอร์โทรศัพท์ครับผมก็จะใส่เบอร์โทรเข้าไป ตัวนี้เป็นเบอร์ สำรองครับ เบอร์สำรอง กดส่งครับ รอระบบประมวลผลคราวหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะส่งรหัสมา นี่ รหัสมาแล้วครับพี่น้อง 485446 ใส่รหัสเข้าไปครับ กดถัดไปครับ ตรงนี้การยืนยันแบบ2ขั้นตอน เปิดการยืนยันแบบ2ขั้นตอนใช่ไหม กดเปิดเลยครับพี่น้องครับ กดเปิดเข้าไปเลย ตัวนี้ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ครับ เปิดการยืนยันแบบ2ขั้นตอนแล้ว ตั้งแต่วันที่ 24 ตุลา 64 ถ้าเขาบ่อยากกันนี่เขาก็ปิดตัวนี้ก็ได้ครับพี่น้องครับ แต่ว่า ช่วงนี้เนาะครับเนาะพี่น้องท่านใดที่เฮ็ดช่อง YouTube ก็สิได้ยินข่าวอยู่หรอกครับว่าถ้าบ่เปิดการยืนยันแบบ2ขั้นตอนมันสิเฮ็ดให้ เฮาบ่สามารถเข้าหลังบ้านได้ได้ยินเพิ่นว่ามาจั่งซั้นครับพี่น้อง ผมก็เลยอยากมาแบ่งปัน อยากแนะนำให้พี่น้อง รู้จักว่าการเปิดการยืนยันแบบ2ขั้นตอนนี่มันบ่ยากครับพี่น้องมันง่ายๆแป๊บเดียว และ ถ้าคลิปนี้เนาะครับเนาะมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้โพนป่าไผ่ในเด้อครับเด้อ พบกันคลิปหน้าครับคลิปหน้าผมสิมาสอนวิธีมาบอกวิธีแนะนำวิธี การปิดการยืนยันแบบ2ขั้นตอนในโทรศัพท์มือถือครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ